ไป ไปกลับบ้านกัน ไปกลับบ้านกันไปเร็วกลับบ้านกัน ไป เร็วกลับบ้านกัน กลับบ้าน กลับบ้านกันดีกว่า ไปเร็วกลับบ้าน ไป ไป ไปกลับบ้านกัน ร้อน ไปเร็วกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน โอ้โหมันเป็นต้นที่ อันนี้แหละ ไม่ได้เลย ไป เดิน ร้อน ไปเร็วกลับบ้านเร็วแม่ร้อนแล้ว เร็ว ร้อนและสายแล้วร้อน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 เดินเดินเดิน เดินเดินเดินเอาจะกินหญ้าอีกกู ไปกลับบ้านกันไปเร็วกลับบ้านกัน ไปเร็วกลับบ้านกัน ไป ไปเร็วกลับบ้านกัน ไปแม่กลับบ้านแล้วนะ ไปเร็วไป ไม่ยอมมันดื้อนะดูสิ กลับบ้านกันเร็ว เร็ว ไป เอ๊ะเอ๊ะไปไหนละอ๋ออยู่นี่ ไปไหนละ ไปกลับบ้านเร็ว ลมเย็นๆก็ยังชั่ว ไปเร็วกลับบ้านเร็ว ไปกลับบ้านกัน ไปกลับบ้านกันเร็ว ไปเร็วกลับบ้านกัน ไปเร็วกลับบ้าน ไป เร็ว ไปกลับบ้านกัน ไปเร็ว ไปเร็วกลับบ้านกัน เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านทำไมอ่ะมีอะไร เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วเลี้ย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 วเข้าบ้านเร็วเร็วเลี้ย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 ว เข้าบ้านเร็วเลี้ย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 วเข้าบ้านเข้าบ้าน มีคนนั่งมองมีคนนั่งมองแล้วก็ทำเชิดมีคนนั่งมองแล้วทำเชิดเว้ยมีคนนั่งมองแล้วทำเชิดเว้ย